แล้วเวลาอึเนี่ยไม่แน่นอนที่ผมบอกเวลาอึไม่แน่นอนเพราะอะไรเพราะเวลาคุณแม่จะอึนะผมจะรู้ก่อนล่วงหน้าเลยผมจะบอกเลยว่าเทวดาเทวดาบอกแม่เจ็บขี้เข้าใจไหมคือเทวดาบอกว่าแม่ปวดอึแล้วผมก็จะพาคุณแม่ไปนั่งโถนั่งปุ๊บถ่ายทันทีพอคุณแม่ปวดฉี่ผมก็จะบอกว่าเทวดาบอกว่าแม่ปวดฉี่ผมพาคุณแม่ไปนั่งปุ๊บฉี่ทันทีตอนแรกผมก็ให้คุณแม่ใส่แพมเพิร์สนะแต่ตอนหลังไม่ให้ใส่แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งผมทดลองเราลองไปซื้อแพมเพิร์สใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่ใส่แพมเพิร์สลองเอามาใส่เองมีอยู่วันหนึ่งผมใส่ประมาณสัก9 โมงพอจนถึงบ่าย 2บ่าย 3ผมฉี่ไม่ออกคือจะฉี่รดแพมเพิร์สอะฉี่ไม่ออกจนท้องผมนี่แข็งหมดเลยนะปวดท้องมากแข็งท้องแข็งอะเพราะผมก็กินน้ำเยอะด้วยท้องแข็งฉี่ไม่ออกต้องยอมอะถอดแพมเพิร์สออกปุ๊บนั่งฉี่ทันทีเลยประมาณสัก2 นาที3 นาทีเลยมั้งกว่าจะฉี่หมดอะโอ้โหปวดท้องทรมานมากตั้งแต่นั้นผมเลิกใส่แพมเพิร์สให้คุณแม่เลยกลางวันนี้ไม่ใส่อีกเลยนะไม่ใส่เลยเพราะรู้ว่ากว่าจะฉี่ออกนี่มันต้องสุดๆแล้วอะเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้ทำเองก่อนตอนที่คุณพ่อผมเสียชีวิตเจาะหมดเลยนะครับเจาะคอ2 รูแขนนี่ระยงระยางทั้งแขนทั้งขาอยู่ห้อง ICU ตอนนั้นยังไม่รู้ยังเรียนอยู่แต่พอมาถึงคุณแม่ผมก็บอกพี่ๆทุกคนเลยห้ามปั๊มหัวใจห้ามเจาะทุกอย่างห้ามทำให้คุณแม่จากไปแบบธรรมชาติห้ามปั๊มหัวใจห้ามเจาะทุกอย่างผมก็เลยบอกว่าจะทำอะไร ให้คุณแม่ให้ทำเองก่อนหรือแม้กระทั่งหนอนรู้จักหนอนใช่ไหมหนอนจะให้คุณแม่ทานหนอนเราก็ต้องทานเองก่อนผมจะเอาหนอนผลไม้ให้คุณแม่ทานผมก็ทดลองทานเองก่อนทานดูว่าท้องเสียไหมท้องไม่เสียผมทานได้คุณแม่ทานได้หรือถ้าใครจะเจาะคอให้คุณแม่จะเจาะคอเงี้ยก่อนจะเจาะให้คุณแม่ให้เจาะตัวเองก่อนเพราะมันไม่ได้อันตรายถูกไหมครับเจาะคออันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรก็แค่เจาะเป็นรูแล้วก็สอดท่อเข้าไปจะท่อไหนท่ออาหารก็ใส่เข้าไปทดลองเองก่อนไงหรือจะใส่ศูนย์สายจมูกอะไรก็ทดลองใส่เองก่อนแล้วเราจะรู้ไงว่าคุณแม่เป็นยังไงรู้สึกยังไง ถ้าเราทำได้ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้แต่ถ้าเราทำเองไม่เอาไม่อยากทำแล้วจะไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าไปทำ ให้ทำเองก่อนแล้วจะรู้ <laughs> ผมพลาดตอนคุณพ่อไปแล้วตอนคุณแม่ผมจะไม่ให้พลาดแล้ว <laughs> จะไม่ให้ทรมานอย่างนั้นนะแล้วตอนเย็นก็เดินอีก3 ยกเดินเท่านี้ประมาณ800 เมตรเนี่ยประมาณ 1,900 800 เมตรประมาณ 1,900 แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยให้ทานน้ำมันกัญชาผมไม่นอน3 ทุ่มนะครับแล้วก็มรณานุสติด้วยแต่ตอนโควิดเนี่ยผมไม่นอนทุ่มครึ่งเลยนะครับไม่ใช่3 ทุ่มนะโควิดนี่ทุ่มครึ่งเลย